ครับบริเวณตรงทางเดินที่จะขึ้นเขาช้างเผือก ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ <coughs> พร้อมที่จะเดินขึ้นเขาช้างเผือกในเช้านี้ นี่ครับ ก็ชุดหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า ก็ จะ ออกเดินได้ก็ประมาณ10คน 12คนหรือไม่ก็15ครับประมาณนี้ ถ้ามาครบก็จะเดินขึ้นเป็นชุดๆก็ชุดละ12ก็5ชุดก็จะครบ วันละ60คนพอดีครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว ก็ มายืนถ่ายภาพกับทางขึ้นเขา ช้างเผือกนี่ครับ ก็เป็นเส้นทางเดินขึ้นเขาก็ประมาณ8กิโลเมตร นะครับ ตอนนี้ จำนวนของนักท่องเที่ยว จะเดินขึ้นเขา ชุดแรกก็คาดว่า น่าจะใกล้ครบแล้วครับ เดี๋ยวเราก็คงได้ เดินทาง ขึ้นสู่เขาช้างเผือกกัน
ตั้งเวลาไว้
นี่ครับ ครับ นี่คือ เจ้าหน้าที่ ที่จะ นำพาเรา ขึ้นสู่เขา ช้างเผือกในวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่หนึ่งคนก็จะ ดูแลนักท่องเที่ยวประมาณ12คนครับ
กลุ่มแรกอาจจะเยอะหน่อยเดี๋ยวผมให้ไปกลุ่มแรกทั้งหมดสองนะฮะ เรียกตามชื่อแล้วก็เข้าไปถ่ายที่ป้ายกับเจ้าที่นำทางชื่อ คุณเล็กครับพี่เล็กนำทางไป คุณจักรพงศ์สี่ท่านครับเชิญครับจักรพงศ์มายัง จักรพงศ์ไม่มาไม่เป็นไรไปชุดอื่น คุณสุทัศน์ไป5ท่านครับ สุทัศน์เข้าไปเลยครับไปยืนที่ป้ายเลยครับ ไม่ถึงนะ สุกุกี้จ้ะ ยังไม่ถึงใช่ไหมเห็นไว้ก่อน คุณกมลภพ3ท่านเข้าไปเลยครับ คุณเบญยสา2ท่าน เบญยสา2ท่านแล้วก็คุณอนุรักษ์2ท่าน
ครับตอนนี้ก็ เวลา 8:40 น.เราก็เริ่ม ออกเดินทางขึ้น สู่เขาช้างเผือก ครับ กลุ่มเราก็เป็นกลุ่มแรกที่ ออกเดินทางขึ้นสู่เขาช้างเผือกครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งบนเส้นทางการเดินทางขึ้นสู่เขาช้างเผือกด้านหน้าครับ ครับช่วงเริ่มต้นที่เราเดินขึ้นมา ก็จะเป็น ทาง ลาดชันสลับกับพื้นที่ราบ ครับ ตอนนี้เราก็ เดินขึ้นมาถึง ในระดับหนึ่งแล้วก็จะมี เป็นพื้นที่ราบ เชิงเขา นี่ครับ ด้านซ้ายมือของเรา ถ้าเรามอง ออกไปตรงป่าไม้ตรงนี้ ก็จะเป็น พื้นที่ของบ้านอีต่อง ที่เราได้เดินทางขึ้นมาครับ ด้านหน้าของเราก็จะมี นักเดินเขา นักท่องเที่ยว แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เดิน นำทางล่วงหน้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะ เดินตามหลังไปเรื่อยๆครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งบนเส้นทางการ เดินทางขึ้นสู่เขาช้างเผือกครับ ครับเดินมาได้สักพักหนึ่ง เราก็ จะเห็นเส้นทางที่เป็นเส้นทาง ที่ ลาดเอียง ขึ้น สู่ภูเขา นี่ครับ ความชันก็ ไม่ถือว่าชันเท่าไหร่ครับ ก็เป็น ทางที่สามารถ เดินได้ ไม่ลำบากยากนัก นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยว ที่หยุดพักเป็นระยะระยะ เส้นทางที่เราเดินไปก็จะเป็น เส้นทางที่ คิดว่า น่าจะเดิน ตาม เลาะขอบแนวเขาไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นทาง ลง แล้วก็ไปสู่ พื้นที่ราบเชิงเขา อีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้พื้นที่ป่าไม้ตรงนี้ก็จะมี ต้นไม้เยอะพอสมควร นะครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็น ป่าไผ่ ครับ โอเคครับกลับมาเจอกันอีกครั้ง ด้านหน้าครับ ครับ หลังจากที่ เราเดินทางมาได้ สักระยะหนึ่ง เราก็เข้าสู่ พื้นที่ เส้นทาง ที่จะ เดินทาง เข้าสู่ เขาช้างเผือกนี่ครับ เส้นทางผู้พิชิตเขาช้างเผือก ทางด้านนี้ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายภาพ ไว้เป็นที่ระลึกกันครับ บริเวณ ที่ตรงนี้ ทางด้านหน้าที่เรามองเห็นก็จะ เป็น แนวเขาน่าจะเป็นแนวเขาช้างเผือก ครับ นี่ครับบริเวณที่ตรงนี้ ที่นักท่องเที่ยวเดินมาถึงก็จะ มี เป็น ด่าน checkpoint จุดตรวจ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทาง ครับ
ชิคครับผม
แค่ติ๊กใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค ครับ
สองกรุ๊ปแรก
อันไหนเอาคืนครับ
อันนี้ครับ
ครับโอเคครับ
ติ๊กเลย
ขอโทษครับ นี่ครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นตรงนี้ก็จะ คาดว่าน่าจะเป็นแนวเขาของ สันเขาช้างเผือกที่เราจะเดินทางไป บริเวณที่ตรงนั้นครับ อุ๊ย
ว่าเราเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าแว่นธรรมดาเลย
โอ้นู่นนะใช่เลย
น่าจะใช่เนาะ
ใช่เลย เรากางเต็นท์ตรง
ครับ
หุบนั่นนะ
อ๋อ ประมาณนั้น
ช่วงว้าวพอดีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
นู่น
สันคมมีดจะไปทางนี้ไปทางขวา
ครับ
ดูก็น่ากลัว
ภาพนิดนึง นี่ครับด้านหน้าที่เดินผ่านเราไปตรงนี้ ก็จะเป็นขบวนลูกหาบ
กูเลิกมาเคยร่วมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาเดิน เดินเหมือนเดินสบายมาก
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนิดนึงครับ นี่ครับ เขาช้างเผือก
เอาหันหลังหันหลัง ใครยังไม่ได้มาติ๊กชื่อมั้งครับ
กลุ่มแรกใครยังไม่ได้ติ๊กชื่อมั้งครับ
15 คน
1 2โอเค ไม่ได้ติ๊กมั้งครับ ติ๊กชื่อครับ
ครับ
ผมถ่ายให้
อ๋อโอเคครับ ครับ ครับโอเค
รูป
โอเคขอบคุณครับ
ไม้เซลฟี่อ่ะถือไปเลย
ครับ
มีสองคนครับที่ยังไม่
พี่มา15เดี๋ยวมา12เว้ย5ไม่อ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นมาละ15
ลูกอะไรนะ
ลูกสัง
ลูกสัง
ครับลูกสัง
อ๋อ ทำอะไรกิน
ต้มยำก็ได้อะไรก็จองจูก็ได้อะไรก็ได้ ใช้ทุกอย่างเลย
ครับ ได้ทุกอย่างเนาะ รสชาติ
รสชาติได้อะไรก็ได้
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว
อันนี้ต้อง
อ๋อ
ลูกสัง
ต้นอยู่ตรงนี้
ก็
ครับอ๋อ
กิโลไข่ก็20 บาทนะ
ครับ
หมู่บ้านเนี่ยกิโล20 บาท
กิโล20 บาท
ครับ
อ๋อนี่ครับเราเจอลุงคนหนึ่งที่เก็บลูกสัง
สกองเนี่ยสกองเลยมา
ภาษา
ได้ก็ดี
แปลว่าอะไรไม่รู้ครับ
ไม่รู้
จำเข้ามา แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไร อะไรนะ
แกงอะไรครับบอกแกงอะไร สกองเลย
ครับโอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ